สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะอ่าทำนายดวงนะคะรายวันเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าแล้วก็รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะพี่น้องที่รักเนาะอย่าจิตตกนะคะบางครั้งเนี่ยไพ่ทักออกมาไม่ค่อยดีพี่น้องก็อย่าไปจิตตกกับมันนะคะเราก็ระมัดระวังทักมาดีโอเคค่ะแต่ยังไงแล้วทุกอย่างไม่ว่าดีหรือไม่ดีนั้นเราก็จะต้องไม่ประมาทนะคะในการใช้ชีวิตเนาะอันนี้ อันนี้ย้ำเน้นเลยนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะที่รับชมป้าหมอนะคะในทุกๆคลิปนะและก่อนหน้านี้ป้าหมอก็ได้จัดทำคลิปนะคะดวงรายเดือนประจำราศีให้กับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะนะฉิวเฉียด <laughs> ก็ราศีสุดท้ายก็คือราศีธนูแต่รู้สึกว่าจะดีมากมายนะสำหรับพี่น้องชาวราศีธนูใครที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมเชิญค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นแนวทางเหมือนกับคลิปอื่นๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะค่ะอ่ะวันนี้ไม่เสียเวลาเรามาดูสิพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะพี่น้องค่ะเนาะ จ้ะ อ่าพี่น้องวันอาทิตย์รีรอท่าทีนะอย่างนี้เนี่ยคู่อย่างนี้ก็คือหมายความว่ารอโอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นในกิจการหรือการงานก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยออกนอกพื้นที่ไปนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ออกนอกพื้นที่ไปถ้าเกิดว่าอัศวินไม้เท้าก็น่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องของกิจการและการงานของพี่น้องวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ไปแบบด่วนๆเดินทางไม่อยู่กับที่นะคะในระยะทางที่สั้นๆนะคะพี่น้องค่ะน่าไม่ไกลมากนักนะเหนื่อยหน่อยระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะพี่น้องค่ะนะอืมขับรถขับราระวังการใช้รถใช้ถนนระวังด้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ว่าจะทำพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแต่ไม่น่ากลัวค่ะนะชัตริกคู่กับอัศวินไม้เท้าอย่างนี้ อ่าไม่น่ากลัวนะคะพี่น้องค่ะนะเกี่ยวกับเรื่องของพันธะในลักษณะของการงานก็ได้กิจการก็ได้นะคะแต่ก็เตือนในลักษณะว่าถ้าเรามีการทำ สัญญาเซ็นสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่เราก็ต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะเพื่อความไม่ประมาทนั่นเองค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้ใช่ค่ะพี่น้องค่ะนะมีการ ทำพันธสัญญานะคะแล้วก็ที่ไปนั้นเนี่ยออกนอกพื้นที่หรือไม่ออกนอกพื้นที่ก็แล้วแต่นะแต่ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการทำพันธสัญญานะคะแล้วก็แนวโน้มไปในทางที่ดีอย่างเช่นบางท่านก็อาจจะเซ็นในลักษณะเข้างานใหม่ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะนะหรือโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่วางแผนไว้ก่อนหน้านี้นะสำเร็จกิจนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งแล้วก็หนึ่งนะคะมีเก้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะอ่า พี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากที่จะ อุดมสมบูรณ์ละนะอ่าด้วยความที่ว่าการเป็นอยู่นะคะณขณะนี้พี่น้องวันจันทร์นะโอเคอยู่อาหารการกินนะคะเสื้อผ้าอาภรณ์นะความอุดมสมบูรณ์และก็เป็นตัวที่ดูแลคนในครอบครัวอย่างนี้นะคะอ่าสำหรับไพ่ใบนี้นะแต่กลุ่มนะกลุ่มนี่ป้าหมอคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของภารกิจ <laughs> เรื่องของการเงินนะอย่างนี้นะแล้วก็พานนอนไม่หลับพานไม่สบายนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะนี่อะไรก็แล้วแต่ที่เรากังวลอยู่ณขณะนี้มันจะสิ้นเดือนแล้วเนี่ยนะไม่ว่าเรื่องของการงานจะสำเร็จไหมเรื่องของการเงินเนี่ยจะหาเงินมาทันไหมก็อย่างที่แนะนำนะคะพี่น้องค่ะนะเราต้อง ต้องเอ่อปล่อยวางก่อนยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องรอดนะคะต้องหาทันหาไม่ทันผัดผ่อนไปนะคะหรือใช้ในส่วนที่จำเป็นก่อนส่วนที่จำเป็นรองลงมาเนี่ยค่อยหาใหม่มันก็ต้องแก้วิธีการแบบนี้ดีกว่าที่เราจะมากลุ้มอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดขอความช่วยเหลือใครนั้นก็ต้องเผื่อใจนะคะพี่น้องวันจันทร์นะมีความรู้สึกว่าเขาจะผันหลังหรือเขาจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะหมดคนช่วยเหลือณขณะนี้สิ้นเดือนนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะนะมีเกณฑ์ออกเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรนะคะ สำเร็จเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสำเร็จนะคะพี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้ค่ะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันจันทร์เรื่องอะไรนะคะอ่าทักพิเศษว่าชีวิตจะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะไม่อยู่ไม่อยู่นิ่งนะหมุนนะแต่ว่าอันไหนก็แล้วแต่ที่มีปัญหาอุปสรรคณขณะนี้เนี่ยแล้วก็คิดว่ามันยังไม่คลี่คลายในวันพรุ่งนี้ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะคะพี่น้องค่ะนะรวมถึงบริวารเกื้อหนุนนะคะในในลักษณะแบบนี้อ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามมีเลขเก้ามีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะมีเลขสามมีเลขเก้ามีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ พี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่าที่ผ่านมาได้เงินขายของดีนะนี่นี่นี่มีเงินเข้ามาคือพี่น้องวันอังคารนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นใน ในเงินที่มาจากการงานของเราเนาะมาจากการเจรจานะมาจากลูกค้านั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารนะในวันพรุ่งนี้ก็ทำงานลุยๆหนักนะคะนี่แล้วก็สำเร็จตามเป้าหมายฉลองอ่าเลี้ยงกันหน่อยนึงพี่น้องวันอังคาร <laughs> พี่น้องวันอังคารดีหลายเที่ยวแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ยังไงแล้วเนี่ยก็ยังเหนื่อยอยู่และยังไงแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินอยู่นะคะพี่น้องค่ะเนาะหาเงินเข้ามาเยอะได้เยอะแต่ว่าใช้เยอะเหมือนกันคือพี่น้องวัน อังคารนะคะอ่ะไม่เป็นไรและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรอ่าสำเร็จกิจทุกเรื่องแน่นะคะพี่น้องค่ะนะมีโชคมีลาภเข้ามานะการเงินไม่ช็อตนะสิ้นเดือนนี้นะคะเคลียร์ทันหมดเลยนะสำหรับพี่น้องวันอังคารยินดีด้วยค่ะ <laughs> มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามมีเลขแปดมีเลขสาม แล้วก็มีเลขสามนะมีเลขสามมีเลขแปดมีเลขสามแล้วก็มีเลขสามนะคะพี่น้องค่ะนะเลขสามนั้นเนี่ยก็คือเลข ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะมีคนช่วยเหลือด้วยสำหรับพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันจ้ะ สำหรับพุธกลางวันนั้นดูนะจ๊ะนะ อ่าพี่น้องวันพุธกลางวันยุ่งงานยุ่งงานแล้วก็บริวารนี่ <laughs> ไม่ค่อยที่จะช่วยเหลือขัดแย้งกันในระบบงานขัดแย้งกันในที่ทำงานอ่ามีคนไม่ทำงานแต่เสือกเรื่องเพื่อน <laughs> นะคะคือคือประมาณนี้นะคะ <laughs> งานเองไม่ทำแต่เสือกเรื่องเพื่อนอ่าว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ยังไงแล้วเราก็ต้องปล่อยวางนะคะแล้วก็ใช้ความรักความเมตตานะคะพี่น้องคะในส่วนของบริวารแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยเคลียร์งานนะคะเคลียร์งานภารกิจเยอะมากมายก่ายกองอะ เอาไว้อยู่ค่ะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะสงบควบคุมได้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายควบคุมให้อยู่ในมือของพี่น้องวันพุธกลางวันได้เป็นอย่างดีด้วยจักรพรรดินะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าห่วงใยคนในครอบครัวนะคะ ห่วงใยว่าเออเราจะดูแล คนในครอบครัวนะคะบุตรหลาน นะพ่อแม่พี่น้องของเรานี่ได้หรือเปล่าหรือ อ่าจะต้องใช้เงินในสิ้นเดือนนี้จะทันไหมอ้าวพี่น้องวันพุธกลางวันบอกอ่ะบอกให้ก็ได้ค่ะทันค่ะ <laughs> มันก็ต้องทันนะคะพี่น้องค่ะนะมันต้องทันมันต้องหามาได้เราต้องคิดบวกๆนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะอืมอย่างนี้ไม่มีอะไรนะคะ เพียงแต่ว่า มีความรู้สึกว่าเราก็จะต้องทำงานให้เสร็จหาเงินให้ ได้ให้ครบเอาว่าประมาณนั้นเลยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ยิปซีทักพิเศษว่าทุกสิ่งทุกอย่างตัดสินอะนะในวันพรุ่งนี้ <laughs> แต่ตัดสินไปในทางที่ดีนะคะพี่น้องวันพุธ กลางวันนะและก็มีความรู้สึกว่าไปทำบุญให้ทานบริจาคเลือดนะคะบริจาคโลงศพนะให้ทานนี่ถือว่าดีมากมายนะคะพี่น้องค่ะนะทำบุญให้ทานก่อนหวยออกนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ <laughs> ขอหวยนะคะขอโชคลาภบ้างนะอย่างนี้ถ้าจะทำให้ถูกนะ อย่างนี้นี่ก็บอกว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของ เนี่ยอย่างที่ว่านะเกี่ยวกับ โรงพยาบาลอย่างนี้นะคะก็จะเขาเรียกว่าถูกโฉลกกับพี่น้องวันพุธกลางวันเที่ยวนี้นะคะพี่น้องค่ะลองดูค่ะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้ามีเลขสี่แล้วก็มีเลขหกนะคะเลขสอง ห้า สี่ หก สองนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางคืนทำนายโดยรวมเนาะแน่ก่อนหน้านี้ไม่สบายไม่แน่ใจนะคะหนึ่งนะพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยโอเคนะนอนนิ่งๆเลยนะคะอย่างนี้นะหรือไม่ก็อ่อนแรงอ่อนเพลียทำงานหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาบอกว่านอนซะบ้างนิ่งซะบ้างหยุดงานซะบ้างนะคะพักผ่อนซะบ้างนะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะหรือรอโอกาสรอจังหวะนะให้สถานการณ์ต่างๆมันคลี่คลายก่อนที่จะขยับตัวทำอะไรว่าอย่างนั้นนะคะหรือว่างงานก็ได้นะคะบางท่านนะแต่ว่าไม่ถึงกับว่าเออเราจะต้องเอ่อ เขาเรียกว่ามีปัญหาหนัก นะก็เรียบเรียบง่ายๆนิ่งๆนะเอาเป็นแบบนี้กันนะถ้ากรณีในลักษณะว่างงานประเดี๋ยวก็จะมีงานทำนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ ใครที่ขอเครดิตเอาไว้ขึ้นไพ่เครดิตสองตัวเลยนะคะพี่น้องวันพุธ กลางคืนเนาะใครขอเครดิตเอาไว้ขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน ก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะนะอ่าพี่น้องวันพุธกลางคืนรอเงินอยู่นอนรออยู่ อนุมัตินะคะในวันพรุ่งนี้ อนุมัติจัดให้คือพี่น้องวันพุธกลางคืนหรือ ได้เงิน <laughs> เอาเป็นแบบนี้กันนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรจักรพรรดิค่ะอ่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ เรื่องของการเงินเป็นพิเศษเลยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนใครที่ขอ อ่าความช่วยเหลือ ในเรื่องการเงินน่ะเอาไว้เนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะเตรียมรับค่ะ ได้เป็นหนี้สมใจ <laughs> ในวันพรุ่งนี้ค่ะเออโอเคอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสี่มีเลขหกมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขสี่นะคะมีเลขสี่มีเลขหกมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขสี่นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะ สำหรับ พฤหัสบดีว่าอ่าก่อนหน้านี้มีทางเลือก ให้พี่น้องวันพฤหัสบดีเลือกหนึ่งสองทางเลือก อ่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็อึดอัด ว่าจะไม่เลือกสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่ไม่ได้นะคะถ้าขึ้นสองดาบนั้นเนี่ยเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแนะนำเหมือนเดิมก็คือเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดณขณะนี้นะคะเพราะว่ามันจำเป็นต้องเลือกนะสิ่งที่พี่น้องวันพฤหัสบดีจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะสุขภาพนั้นย้ำเน้นในเรื่องของเอ็นข้อกระดูกนะคะแล้วก็บาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยอารมณ์ถึงดวงตาด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะอืมในวันพรุ่งนี้ก็ รู้สึกว่าเรียบง่ายนะเตรียมเอกสารเตรียมข้อมูล หรือไม่ก็อบรมก็ได้นะคะพี่น้องคะนะเป็นสมถะสมดุลนี่นะคะเออเรื่อยๆนะคะสำเร็จนะไม่มีอะไรหวือหวาแต่ก่อนหน้านี้นี่หวือหวาหน่อยหนึ่งนะสำหรับพี่น้องวันพุธเอ่อวันพฤหัสบดี พี่น้องวันพฤหัสบดีก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะแกว่งๆในเรื่องการเงินนะภาระนะ อืมนะจบแล้วนะคะนี่มาส สงบและสงบและคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะอ่านะแก้ปัญหาได้แล้วนะคะเอาละมาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่าระมัดระวังเรื่องสุขภาพจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะ The Red นะ อ่าเมื่อกี้พูดไปแล้วหนึ่งเอ็นข้อกระดูก นะดวงตานะคะพี่น้องค่ะนะอ่าแล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุนะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อย นะมือเจ็บมือเจ็บเท้าเอาว่าอย่างนั้นนะมีเกณฑ์ไปโรงพยาบาลนะนะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องเดียวค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลขเก้า มีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขสองมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขสามค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะศุกร์ทุกวันนี่เป็นแบบไหนโอ้ยเคลียร์งานเคลียร์งานเคลียร์งานนะนะคะเออน่าหนักเหนื่อยหนักแบกภาระนะทั้งกิจการและการงานเนาะโอ้ยรำพัง แต่รอดในวันพรุ่งนี้เจอคำตอบมีโชคมีลาภแบบฟุกๆใครที่สิ้นหวังเรื่องอะไรก่อนหน้านี้มีคำตอบเข้ามาแล้วล่ะค่ะพี่น้องวัน ศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นในหนึ่งเหรียญโตโต้ก็บอกว่ามีโชคมีลาภใหญ่ถ้าสมมุติว่า ทำนายและพรุ่งนี้หวยออกนั้นพี่น้อง นะคะก็จะโดน <laughs> ไม่ใช่โดนกินนะคะพี่น้องนะได้โชคลาภเข้ามือแบบฟุกๆเข้ามานั่นเองค่ะแต่ในวันพรุ่งนี้นั้นก็บอกว่าเราจะ ได้ข่าวหรือโชคดีนะคะในเรื่องของการงานหรือกิจการเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกรวมถึงเรื่องของการเงินพร้อมเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะมีเกณฑ์ออกเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะอ่าทำกิจทำการหรือพักผ่อนไปด้วยในตัวสำหรับ The Fool นะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรน่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะนะ บางท่านนั้นอาจจะต้องออกไป อสอบก็ได้นะคะพี่น้องและก็สอบติดนะอย่างเงี้ยนะได้งานทำนะแล้วก็ในลักษณะของการออกไปอบรมก็ได้ค่ะความรู้สึกตนเองก็ได้ทำบุญก็ได้คือตัวนี้ดีทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งศูนย์ แล้วก็ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าค่ะ พี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะดีหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้นะ พี่น้องวันเสาร์ดูกันค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นโอ้ยหมกมุ่นครุ่นคิด นี่นะคะ อย่างนี้เลยคู่กันนี่คู่กันก็คือหมายความว่าทั้ง Devil ทั้ง The Moon นั้นนั่นก็คือการที่จะ หาวิธีการหาเงิน <laughs> อย่างนี้นะเครียดวิธีการหาเงินเอ๊ะจะหาเงินยังไงดีให้ได้เงินเยอะๆนะ อย่างเงี้ยเราก็คิดได้แต่ถ้าสมมุติว่าเราเกิดการลุ่มหลงมัวเมา เกิดทำอะไรที่หาเงินแบบเสี่ยงๆหยุดเลยนะคะพี่น้องวันศุกร์นะพี่น้องวันเสาร์นะคะ อ่ามันไม่ตอบโจทย์ขึ้น Devil กับ The Moon นะคะ อ่า ความหมายก็คือ เราจะลงทุนลงหุ้นเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันจบนะคะพี่น้องค่ะไม่โอเคเลยสิ่งที่จะตอบโจทย์ก็คือทำงานทำงานขยันขยันทำงานลุยๆนะคะและในวันพรุ่งนี้เรื่องกิจการเรื่องของการงานสำเร็จนะคะและก็มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานสำหรับพี่น้องวัน เสาร์นะคะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการงานกิจการนะคะ ไปในทางที่ดี ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้ค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่า Devil นะ Devil นะคะพี่น้องค่ะนะ Devil Devil เลยนะคะพี่น้องนะในวันพรุ่งนี้นั้นหนึ่งใครที่ขอความช่วยเหลือใครเอ่อพี่น้องวันเสาร์ขอความช่วยเหลือบริวารเอาไว้ก็ต้องเผื่อใจอย่างนี้นะคะอ่า อันนี้ก็ต้องเผื่อใจนะคะพี่น้องค่ะนะและก็ถ้ามีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็เลื่อนไปก่อนได้ก็จะดีลงทุนลงหุ้นก็เลื่อนไปก่อนได้จะดีนะถ้าขึ้นแบบนี้มันไม่ตอบโจทย์นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขแปดแล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขแปดแล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องของป้าหมอทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะกาดไม่ตกค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ